มากันที่ผลมวยโลกประจำวันอาทิตย์กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีหลายคู่เลยนะที่ขึ้นชกกันครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24PY ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ก็เริ่มกันที่คู่ชิงแชมป์โลกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นคู่ของซูเบรียลมาติอัสนะครับ แชมป์โลกในรุ่น 140 ปอนด์หรือว่า รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทเนาะของ WBC ก็เมื่อวานนี้ก็ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์กับนักชกจากประเทศอังกฤษชื่อ ดาวตันสมิธก็ปรากฏว่าคู่เนี้ย ทางด้านซูเบรียลมาติอัสโดนหมัดของทางด้านดาวตันสมิธจนออกอาการหลายครั้งนะสุดท้ายก็ไม่รอดแพ้น็อกไปในยกที่ 5 ก็เลยทำให้ทางด้านซูเบรียลมาติอัสเสียแชมป์โลกแล้วก็ดาวตันสมิธเนี่ยกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ แล้วก็แววว่าจะต้องชกป้องกันไฟต์บังคับกับทางด้านแชมป์เฉพาะกาลก็คือทางด้าน อะไรอะไอแซคครูซซึ่งเป็นแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นนี้อยู่ครับ ส่วนคู่ต่อมาก็คือคู่ของเอมมานูเอลโรดริเกซเนาะอดีตแชมป์โลกในรุ่น 118 ปอนด์ของ IBF เมื่อวานนี้ก็ ขึ้นชกกับทางด้านเฟอร์นโดดิอาร์ตนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ปรากฏว่าเอมมานูเอลโรดริเกซนะครับเป็นฝ่ายเหนือกว่ามากได้นับไปก่อนตั้งแต่ยกแรกเลยนะ ก่อนที่ว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปขาดลอยด้วยสกอร์ 99-90 เมื่อชกกัน ครบทั้งหมด 10 ยกเนาะก็ชนะคะแนนขาดลอยแบบนี้เลยทั้ง 3 เสียงครับ ส่วนคู่ต่อมา ก็คือคู่ของเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลเนาะในรุ่นไลท์เวทหรือว่า 135 ปอนด์ของ WBC ระหว่างไจเดอร์เฮเรรานักชกจากประเทศคิวบาเจอกับนักชกปานามาชื่อ ริคาโดนูนเยสก็ปรากฏว่าคู่นี้ทางด้านไจเดอร์ เฮเรรานักชกจากประเทศคิวบาเนาะเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกคู่ชกไปได้ในยกที่ 8 กลายเป็นแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นไลท์เวทหรือว่า 135 ปอนด์ของ WBC ไปได้สำเร็จครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ปิดท้ายนะครับก็คือคู่ของอากิตคาบาเยล ชิงแชมป์เฉพาะกาล ที่ว่างนะครับในรุ่นเฮฟวีเวท ของ WBC ก็ปรากฏว่าเป็นฝ่ายเอาชนะ น็อกนักชกจากประเทศดูจากธงชาติน่าจะโปแลนด์หรือเปล่า ชื่อ ดาเมียนคาไนบาไปได้ในยกที่3เนาะอากิตคาบาเยลเนี่ยเป็นนักชกจากประเทศเยอรมนีก็ปรากฏว่าเอาชนะน็อกคู่ชกไปได้ในยกที่ 3 กลายเป็นแชมป์เฉพาะกาล รุ่นเฮฟวีเวทของ WBC ไปครองได้สำเร็จเมื่อวานนี้ครับ